มาขนาดนี้แล้ว ต่อเลยแล้วกัน prime โอเคครับ ก็วันนี้ผมจะมาลองกินน้ำ prime กันนะครับผมจากคลิปที่แล้วเราลองชิม Feastables ไปวันนี้เรามากินน้ำ prime รสเลมอนเนดไม่ผมว่าเลมอนเนดอย่างเดียว คลิปนี้มันจะสั้นไป ผมให้เลยอีก2รสนี่1แล้วก็จะเป็น2แล้วก็3เอาแหละไปดูกันนะครับผมโอเคครับมากันเลยเอาละ นี่1 2 3แต่ผมหารสสีแดงไม่เจอผมเจอแค่นี้แหละ เปล่าครับคือพอดีว่าผมให้ลุงผมไปซื้อมาก็ได้ประมาณนี้ แต่สีแดงไม่มีหาไม่เจอเจอแค่นี้ มาลองกันนะครับ เขาบอกว่าอันนี้นะ ความคิดนะ ผมว่าบูดสุด ไม่ผมว่าอันเนี้ย แย่สุด อันเนี้ยดีสุด อันเนี้ยกลางโอเคงั้นเราจะมาลองอันที่แย่สุดกันก่อนเลยนะครับผมเขาบอกของดีต้องเก็บไว้ที่หลังงั้นผมจะลอง อันนี้แย่ที่สุดก่อน แต่ผมไม่รู้นะ คือคนจะคิดยังไง เพราะว่าน้องผมชอบรสนี้ อันนี้นะครับผมก็รสสตรอเบอรี่ รสสตรอเบอรี่กล้วยนะครับผมรสสตรอเบอรี่กล้วยสตรอเบอรี่ผสมกล้วยเนี่ยชมพูแล้วก็เหลืองมันเป็นสัญลักษณ์กล้วยกับสตรอเบอรี่ส่วนอันนี้ก็ไอซ์ป๊อป แล้วอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เลมอนเนดนะครับผมน้ำมะนาว นะ มาลองอ่ะเราจะมาลองอันนี้กันก่อนเลยครับผม กินไปกินมาเริ่มเหมือนสายไหมแล้วเนี่ย อันนี้มันเหมือนสายไหมอะแต่ว่ามันไม่ค่อยอร่อยอะดิ ผมว่ามันหวานไปอะดิ รสชาติมันแบบมีการผสมผสาน แบบมันเหมือนน้ำอะไรอะ มันดูมันคือมันไม่เปรี้ยวนะมันแต่มันหวานมาก เฮ้ย ผมกินไปกินมาเนี่ยผมมีความรู้สึกมันเหมือนไอ้ยามันเหมือนยา เม็ดฟู่อ่ะเม็ดฟู่ ที่เขาไว้ยาละลายเสมหะ มันเหมือนเม็ดฟู่นะ แต่มันไม่ใช่อ่ะแต่มันเป็นรสเป็นเหมือนเม็ดฟู่รสหวานอ่ะ อ่ะงั้นเราลองอันปานกลางของผมกันเลยดีกว่านะครับผมไอซ์ป๊อป ดูกัน อันเนี้ยเหมือนเม็ดฟู เม็ดฟูรสหวาน ไอเนี้ยเหมือนเม็ดฟูเหมือนกันเลย แต่เม็ดฟูรสจืด คืออะไรวะเนี่ย เอาจริงนะผมว่าผมเปลี่ยนใจแล้วผมว่าอันเนี้ยดีกว่าคือมันอย่างน้อยยังมีความหวานๆนะผมแบบมีหวานสตรอเบอรี่กับกล้วยหน่อยแต่ไอเนี้ยไม่มีเลยไอนี่ไม่มีความหวานเลยมันเหมือนเม็ดฟูแบบเต็มเต็มตัว ไอป๊อป นี่ผมไม่ค่อยแนะนำ เอาละมาถึงอันสุดท้ายอันที่ดีที่สุดของผม เลมอนเนด ด่วน อันเนี้ย คือสาเหตุที่ผมชอบอะเพราะว่า รสชาติมันดูแบบ คือปกติแล้วผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินอะไรที่มันใหม่ๆอะ อะไรที่มันเก่าๆหรือว่าสูตรดั้งเดิมอะไรอย่างเงี้ยผมก็ชอบไงอันเนี้ยมันดูธรรมดาที่สุดซึ่งผมชอบอะไรที่มันดูธรรมดาธรรมดาไม่แหวกแนวไหมเนี่ยคืออันเนี้ยมันมีความแปลกนะแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบความแปลกไง แต่อันเนี้ยไม่แปลกครับ แต่มันเหมือนเม็ดฟูมันรสชาติมันแย่ผมก็เลยไม่ค่อยชอบอันเนี้ย แต่อันเนี้ยผมว่าชอบ คือความที่มันแบบว่า มีความหวานแล้วก็เหมือนสดชื่นเนี่ย สดชื่นเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆซึ่งมันจริงๆมันก็ไม่ได้หวานมากหรอกแต่ความเปรี้ยวมันก็เอาเรื่องอยู่ เหมือนจะใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะ ก็น้ำprimeนะครับผม3รสนี้นะครับผมจะให้เลยขอมาจัดอันดับไปเลยนะครับผมว่าอันไหนอร่อยที่สุด อันที่หนึ่งของผมผมให้อันนี้ครับผม อันนี้ที่สองผมให้อันนี้ส่วนที่บูดที่สุดของผมอันนี้ แต่อันนี้สีสวยสุดเลยโอ้โหผมว่าอันนี้สีสวยสุดอะเพราะมันเป็นสีขาวอันเนี้ย อันนี้สีสวยเลย สีสวยรองลงมาแต่อันเนี้ยสีไม่สวยแต่อร่อยสุด ก็คุณก็ลองมากินดูกันนะครับผมก็ไปอเมริกาหรือ จะสั่ง Shopee หรือสั่งอะไรก็ได้ ก็แล้วแต่ความคิดของคุณนะครับว่าคุณจะชอบรสไหนมากกว่ากันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมไม่ใช่พรีเซนเตอร์รสน้ำprimeฉะนั้น ปิดคลิป จบ